รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สน.แสนแสบ สน.แสนแสบวันนี้พบกับพระเอกตี๋สุดฮอตอเล็กธีรเดชที่จะมาเผยประสบการณ์แสบจากภาพยนตร์เรื่องล่าสุดความลับนางมารร้ายสรุปใครร้ายหรือใครแสบได้รู้กันห้ามพลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
พบกับรายการสน.แสนแสบกันเหมือนเดิมทุกวันเวลาบ่ายโมงตรงทางช่อง GMM Channel นะครับ
ใช่ครับนี่เราจะมาไขคดีบันเทิงแสบแบบสดๆในรายการสน.แสนแสบครับผม <laughs> ลืมเว้นให้เสขอโทษครับ
อะไร วันนี้พบกับผมเสเผือก
สวัสดีครับเสครับ และผมว่าที่หน่วยอาสาอาร์ตครับ
แทนเขาก็บ่อย
ครับผม
ยศยังไม่ขึ้นอีกเหรอ
ยังเลยครับ เดี๋ยวว่าแต่ยศเลยครับ
ครับ
เงินละครับเงิน
แท็กพลันยู ได้เช็คหรือยัง ถ้าแท็กรับเช็คแล้ว
ครับผม
ฝากถามของพี่ด้วย พี่ยังไม่ได้คุยเลย
ครับผม
ครับ
มีคนฝากถามมาว่า
ว่า
พี่เผือกนี่คือยศเสใช่ไหมครับ
เสเพก็พอ
ยศเส
ถ้ายศเสไปกินหอยทอด
ซอยยศเสนะครับ
ยศเสเผือกดีเหมือนกัน
ยศเสนะเป็นซอยไปเลย
ยศเสเผือกครับผม
เอาละครับวันนี้นะครับช่วงแรกของเราครับ
ครับ
ช่วงนี้เลยครับเสครับ เสรำคาญหมดแล้วครับ
เดี๋ยวสบายๆก็ได้มึง สบายๆก็ได้
ผู้ชมได้รู้ว่าตอนนี้ความบันเทิงเนี่ยมันคืบหน้ามันคลืบคลานไปถึงไหนแล้วครับ
อ๋อวันนี้รับรองว่าเดือดแน่ๆฮะ
เดือดแน่นอนครับกับช่วงแรกชื่อว่า
ช่วงว่า
ลงบันทึกประจำวันครับ
วันนี้ใครมาลงบันทึกบ้าง
ไปแล้วครับ
ช่วง ลงบันทึกประจำวัน
กลายเป็นประเด็นใหญ่อีกแล้วเมื่ออยู่ๆก็มีภาพแชทไลน์เป็นการสนทนากันในกลุ่มชายหนุ่มที่ขับบิ๊กไบค์ในนั้นมีการพูดถึงเรื่องรักร้าวของคู่รักอย่างเจนนี่และเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมว่ามีปัญหากันโดยมีชื่อนักแสดงชัดเจนว่าเป็นของภูริหิรัญพฤกษ์และอาร์ตสราล่าสุดหนุ่มอาร์ตสราก็เลยถือโอกาสออกมาแถลงข่าวเสียใจพร้อมยอมรับผิดว่าภาพแชทไลน์ดังกล่าวเป็นการสนทนาของตนและเพื่อนๆจริง
วันนี้ผมต้องขอมา แสดงความเสียใจในสิ่งที่ผมทำไป แล้วก็ขอแสดงความขอโทษ แล้วก็สำนึกผิดและขอรับผิดนะครับในสิ่งที่ผมทำไป ถือซะว่าความผิดเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ผมคนเดียว อยากจะขอโทษ เป็นการส่วนตัว แต่ในวันนี้เมื่อยังขอโทษเป็นการส่วนตัวไม่ได้ ก็ขอโทษ ในส่วนที่เป็น Public ก่อน
เป็นประเด็นร้อนที่คนทั้งประเทศต้องติดตามอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีเตียงหักรักร้าวของนางเอกดังเจนนี่อัศวเหมและนักการเมืองหนุ่มเอชนสวัสดิ์อัศวเหมล่าสุดมีโอกาสเจอหนึ่งในเพื่อนแก๊งนางฟ้าคือเจนสุดาปานโตก็เลยถือโอกาสอัปเดตสักหน่อยเพราะมีกระแสข่าวว่าสาวเจนนี่เตรียมที่จะแถลงข่าวชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นและหลังจากแถลงเสร็จเธอจะบินไปอเมริกาทันทีในวันที่ 31 กรกฎาคมไม่รู้เธอรู้เรื่องนี้หรือเปล่าไปถามสาวเจนสุดากันเลย
ไปพักผ่อนเพื่อให้แบบสบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้บินไปอเมริกาแล้ว
ใช่ค่ะ ก็คงเคลียร์งานได้แล้วก็ไปเลยอะค่ะเขามีเพื่อนมีญาติอยู่ที่นู่นนะคะก็คงไปอยู่กับญาติกับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือใครอะเนาะที่เห็นอะไรต่างๆอะไรเงี้ย ก็คงจะเห็นใจเขาเนาะว่าเขาคงจะแบบลำบากใจเหมือนกันในการที่จะออกมาพูดอะไรในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อก็ต้องมีการบอกกันนะคะเพื่อนไปไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแบบคุยกันบ้าง
อ่ะก็แถลงข่าวไปที่เรียบร้อยครับเสครับ
ทางจำเลยก็ให้คำรับสารภาพ
ครับผม
พร้อมกับขอโทษขอโพยสื่อมวลชนด้วย
แล้วที่สำคัญก็อาจจะถ้ามีเวลาก็อยากจะไปขอโทษกับ พี่เอ๋โดยตรง
ถ้ากล้า
นะครับ ครับผม
ครับเป็นผมก็เงียบๆดีกว่าเนาะ
<laughs> ครับผม
จริงๆแล้วเห็นใจเพราะถ้าเป็นกรุ๊ปของพวกเราเราหลุดเนี่ย
อย่าเรียกว่าเราดีกว่าครับ
เดี๋ยวเอ้า
เส เสฮะเส
อาร์ตดูแลเสสิ
ครับผมเสครับ
อาร์ตดีอาร์ตฉีกตัวออกไป
เสคือเสฮะนี่ว่าที่อาสาอาจจะหายไปเลยครับผมเส
อ๋อ สมมุติ
สมมุตินะสมมุตินะครับ
สมมุติว่าถ้าเป็นกรุ๊ปเราอาจจะหยาบกว่านี้ก็ได้
นะฮะอีกหนึ่งข่าวก็คือพี่เจนนี่ก็ออกมาบอกว่าพี่เจนนี่เทมโพสุวรรณ
ครับ ครับ
กับพี่เอ๊ะพี่ที่พูดคือพี่เจน
พี่เจสุดา
สุดาปานโตนะฮะก็บอกว่าพี่เจนนี่เนี่ยคือบินไปเรียบร้อยแล้วไปพักผ่อนที่อเมริกาแล้วแต่มันมีอีกข่าวหนึ่ง
ครับ ว่า
ออกมาว่ายังไม่ได้ไปอ่ะ
อ๋อบินแล้วหรือยังไม่บินมีรู่ปหลุดบนเครื่องบินด้วย
ใช ครับผม
แต่ตอนนี้สิ่งที่จำเลยให้ปากคำมาทั้งคู่เนี่ย
ครับ
อาจจะยังไม่ตรงมากนะ
ถูกต้องฮะ
วันนี้ผมมีหนึ่งเสียง
ครับ
จากผู้ที่น่าจะรู้เรื่องนี้ดี
ใครฮะ
อาจารย์ประมาณ
ฮะเขาไม่เกี่ยวอะไรกันด้วยฮะ
ว่าน่าจะประมาณเนี้ย
<laughs> ชื่อเขาประมาณครับเสครับโทษทีฮะเส
โทษที
ครับผม
เสอดเล่นไม่ได้
ครับ <laughs> ต้องมีสักหน่อยนะเสนะ
ครับครับ
ครับ
ไปดูอาจารย์ประเมินกันครับว่า
ประมาณฮะเสฮะเสอาจารย์ประมาณฮะ
ครับอาจารย์จะพูดยังไงเกี่ยวกับคดีนี้ครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ประมาณคะ
สวัสดีครับคุณดาด้าคุณอาจครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้ขอคุยกับประเด็นนี้กับอาจารย์สักนิดหนึ่งละกันนะคะเพราะว่าในฐานะที่อาจารย์เนี่ยก็เขาเรียกว่า ดูแล
อยู่ใกล้ชิดที่สุดนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้มันมีร้อยล้านคำถามเกิดขึ้นหลังจากที่ภาพออกมาครับอาจารย์ครับ
อยู่ใกล้ชิดที่สุด
ครับ
ครับผม
เป็น
ค่ะ
ก่อนอื่นเลย
ไงครับก็โอเคครับเพราะว่าก็จบลงด้วยดีแล้วล่ะครับ
ทีนี้เนี่ยตอนนี้ก็คือคุณเจนนี่เองเนี่ยไปเซ็นใบหย่าวันนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับ
ค่ะประมาณกี่โมงคะ
จะ ก็ประมาณ4 โมงเย็นครับ
อ๋อช่วงเย็นเลย
ใช
อืม
นั่นหมายความว่าตอ่นแรกมีกระแสข่าวว่าเจนนี่ไปอเมริกาตอนบ่ายสองแสดงว่าไม่จริงอันนั้นก็เป็นข่าวลือไป
ครับ สรุปอย่างหนึ่งก็คือ
ครับยังไม่ได้ไปครับยังอยู่ครับ
ณตอนนี้
ค่ะ
คุณเจนนี่ยังอยู่ในประเทศไทยถูกไหมฮะ
ยังอยู่ประเทศไทยครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
ยังอยู่
แล้วก็ทุกอย่าง จบลงด้วยดีในเรื่องของการจดทะเบียนหย่าตรงนี้เนี่ย
ไกล่เกลี่ยกัน
มีการวางแผนว่าจะมีการหย่าวันนี้มาล่วงหน้านานแล้วหรือยังครับอาจารย์
ก็เราปรึกษาหารือกันมา2-3 วันแล้วครับ
อืม
หลังจากพอเป็นข่าวว่าจะปรึกษากัน ว่า ทีนี้ก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับก็
ค่ะ
ปรึกษากันว่าในเรื่องการหย่าเนี่ยสิทธิการหย่ามีอะไรบ้างอะไรต่างผมก็แนะนำตามข้อกฎหมายนะครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้เนี่ยตอนเซ็นใบหย่าเนี่ยหลายๆคนอยากรู้ว่าแล้วทางคุณเอ๋ชมสวัสดิ์เนี่ยมาได้เจอกันแบบกับเจนนี่เลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่หรอกครับคุณเอ๋ก็มาเซ็นก่อนครับ
อ๋อเซ็นก่อนคือเซ็นวันนี้เหมือนกันแต่ก่อนหรือว่า
อืม
เซ็น
จะเซ็นตั้งแต่เมื่อวานคะอาจารย์
ก่อน อาจจะก่อนกันสัก5 นาทีอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อแต่เป็นนั้นว่าไม่เจอกัน
ก่อนกันไม่กี่นาทีครับ
ค่ะ
แต่ก็ถือว่าทุกอย่างจบลงก็คือได้รับการยินยอมพร้อมใจในการเซ็นด้วยดีจากทั้งสองฝ่ายจากทางฝั่งคุณเอ๋ด้วยไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ประเด็นเรื่องของการแบ่งสินสมรสล่ะคะอาจารย์คือบางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วกรณีที่มีข่าวว่าเรื่องของรถยนต์ทางคุณเอ๋คืนไหมหรือยังไงบ้างตรงนี้มีรายละเอียดไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับ อันนี้เขาตกลงกันเองครับว่าเดี๋ยวคุณเอ๋ก็จะคืนให้ครับ
อื
อ๋
ม
ก็
อ
คือทางคุณเจนนี่เขาไม่เอาอะไรเลย
ค่ะ
ทางเจนนี่เขาบอกว่า
อ๋อ
เรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูเรื่อง ไอ้แบ่งทรัพย์สินอะไรต่างไม่เอาเลยขอแค่
ค่ะ
ครับผม
รถพอยของตัวเองคืนพอละ
อืมแหวนแต่งงานก็ไม่เอา
ไม่เอาอะไรเลยนะครับ
ครับผม
ไม่เอาขอแค่ได้รถยนต์คืนก็ถือว่าเคลียร์กันจบแล้ว
ครับ
เคลียร์กันจบแล้วครับ
ค่ะ
จากนี้ก็คือต่างคนต่างเริ่มต้นชีวิตใหม่จบลงอ
เริ่มต้นชีวิตใหม่จบ
ย่างสมบูรณ์โดยสวัสดิภาพ
ปิด ครับปิดบัญชี
ครับ ครับผมอาจารย์ครับและจากนี้คุณเจนนี่จะเดินทางไปอเมริกาต่อเนื่องเลยไหมครับ
ก็เดี๋ยวก็ ตัดสินใจครั้งหนึ่งครับว่าจะไปเมื่อไหร่ยังไงดีครับ
อ
อื
ื
มครับผม
มค่ะ ค่ะก็ถือว่าครั้งนี้ก็คือเซ็นแล้วก็เปลี่ยนนามสกุลกลับไปใช้เทียนโพสุวรรณเหมือนเดิมทำทุกอย่างเอกสารเรียบร้อยหมดแล้วภายในวันนี้เลยนะคะอาจารย์
ครับเรียบร้อย ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับผม
ครบถ้วน
ก็ คิดว่าเคลียร์ทุกประเด็นเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมนะครับ
แล้วก็ลงเอยด้วยดีก็โอเคได้แล้วครับเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีได้แล้วครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้เราสงสัยอีกอย่างหนึ่งเรื่องของประเด็นที่ภาพหลุดออกมาเรื่องของเจนนี่โดนทำร้ายร่างกายตรงนี้ได้มีการพูดคุยกันกับทางเจนนี่หรือเปล่าคะ
ครับผมอาจารย์ครับ
ตอนนี้ไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้เลยครับ
ได้มีการปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายไหม
อืม ครับ
เมื่อมีการพูดคุยกันว่ายังไงอะไรแบบไหนอะไรต่าง
นั่นหมายความว่าจะไม่มีการดำเนินคดีหรือจะมีการฟ้องร้องในส่วนของถ้าหากว่าเป็นจริงนะครับเรื่องของการทำร้ายร่างกายอะไรต่างๆไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้หรือว่ายังไง
ค่ะ
ได้จะลงเอยกันด้วยดีแล้วนะครับคงไม่มีเรื่องฟ้องร้องกันนะครับถ้าตามรูปเรื่องนะครับในฐานะที่ผมเป็นทนายความมา30
อืม
กว่าปีเนี่ยดูจาก ลักษณะของทั้งสองฝ่ายที่เขา ตกลงกันแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาที่จะเกิดคดีต่อไปครับ
อืมค่ะ
ครับผมอาจารย์เองได้เจอคุณเอ๋ไหมครับ
ไม่ได้เจอกันครับ
อ๋อครับผมแล้วคุณเจนนี่เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์อยู่ใน
สีหน้า
ก็
มีความเครียดไหมหรือว่า
ครับ
ไม
กำลัง่ใจเริ่มดีขึ้นแล้ว
เครียดไม่เครียดไม่เครียด ไม่เครียดครับไม่เครียด
ไม่เครียดนะโอเคนะครับอาจารย์
ไม่เครียดแล้วนะคะ
ไม่ได้เครียดอะไรนะครับก็ ปกติสวยเหมือนเดิม
ครับผม ครับอ๋อสวยเหมือน
สวยเหมือนเดิม
สวยน่ารักเหมือนเดิม
เดิม ฮะเท่าที่เห็นรูปก็ยังสวยเหมือนเดิมจริงๆครับแล้ว
สวยน่ารักเหมือนเดิมครับ
คุณเจนนี่เดินทางมากับใครบ้างครับอาจารย์ครับวันนี้
ก็มากับคุณแม่แล้วก็ผมครับ
อ๋อ3คนด้วยกันได้ครับผม
อ๋อ 3 คน ค่ะ
ครับผม
ครับโอเค
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ประมาณนะคะ
ครับ
ครับโอเคนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
นะครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดี
ครับอาจารย์
ครับครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการด้วยเช่นกันนะฮะ
ค่ะ อ่ะก็เคลียร์กันนะคะสำหรับข่าวของเจนนี่นะคะ
โอ้โหฟังคดีนี้แล้ว
ฮะ
คดีมันพลิกแล้วนะครับผม
แต่ คนละอาจารย์ อันนี้อาจารย์ประมาณ
อ๋อน่าจะวันชัยโทษทีฮะ
ไอเราก็เคิม
อ่ะสรุปแล้วก็คือว่ายังไม่ได้บิน
แต่คดีเนี่ยพลิกจริงๆ
ครับผม
เพราะว่ามีการยืนยันว่าจะบินพรุ่งนี้
นั่นไง
ตอนบ่ายโมง แล้วก็ทรัพย์สินที่ขอคืนขอพอชคันเดียวคืนพอ
เท่านั้นพอ
ที่เหลือไม่เอาอะไรเลย
ครับผม
นะครับ
อ่ะก็เคลียร์กันไปสำหรับข่าวนี้นะฮะตอนนี้ครับเสครับ
ครับ
มีคนมาลงบันทึกประจำวันเพิ่มอีกแล้วครับ
โอ้ยคนเดือดร้อนกันเยอะนะ
อีกสองคดีเลยครับ
ครับ
มีคดีอะไรบ้างเชิญเลยครับ
สร้างความฮือฮาไม่น้อยเหมือนกันทันทีที่ทราบข่าวว่าสุยพรนภามีลูกแล้ว หลังเธอคลอดลูกชายน้องเคนโซไปเมื่อไม่นานนี้ แต่ก็ไม่วายมีกระแสข่าวเม้าท์ออกมาว่า เธอไปแย่งสามีของคนอื่นมา ทั้งที่จริงฝ่ายชายมีครอบครัวอยู่ก่อนแล้ว อีกทั้งฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาเก่าก็ได้มีการโพสต์ข้อความพาดพิงใน Facebook ต่างๆ นานา เรื่องนี้เธอจะชี้แจงว่ายังไง ไปฟังจากสาวสุยพรนภากันเลยดีกว่า
อย่างที่บอกว่าไม่ได้แย่งใครนะคะเพียงแต่ว่าเขาเลิกกันมานานแล้ว เพราะฉะนั้นจะคบกับใครจะเช็คอะไรจะได้กับใครอะไรก็แล้วแต่ เช็คแล้วเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ยครอบครัวเนี่ยจะรู้ว่าตรงนั้นเขาจบมานานแล้ว เราถึงได้เริ่มกับเขาไงคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สุยไม่ออกมาพูดก็คือเราแคร์เด็กแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันลงตัวที่สุดเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ ลูกเลี้ยงก็มาอยู่กับสุยแล้วสุยก็ทำหน้าที่แม่เลี้ยงอย่างสุดพลัง
มากันที่พิธีกรผู้ประกาศข่าวมากความสามารถไก่มีสุขที่จู่ๆก็ตกเป็นประเด็นจนได้ทันทีที่เจ้าตัวโพสต์ภาพขณะป้อนแฮมเบอร์เกอร์ให้ลูกสาวน้องนามรูปที่ตอนนี้อยู่ในวัย 5 เดือนแล้วซึ่งนอกจากคำชื่นชมในความน่ารักของน้องนามรูปก็มีคนบางกลุ่มไม่เห็นด้วยมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมซึ่งพอเกิดเหตุการณ์นี้ก็มีข่าวว่าทำให้ไก่มีสุขได้ตัดสินใจปิดแฟนเพจใน Facebook พร้อมคำขอโทษแฟนๆที่ติดตามล่าสุดเจ้าตัวก็ได้พาครอบครัวมาออกงานพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเลยถือโอกาสชี้แจงผ่านสื่อถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย
ยอมรับว่ารู้สึกเหมือนกันรูปเนี้ยพี่เก๋โพสต์เองพอโพสต์เสร็จก็ไม่ได้ไปดู feedback จนแบบ3 วันเพื่อนบอกไก่แฮมเบอร์เกอร์อะไรแกอะอะไรอย่างเงี้ยพี่เก๋ก็เออทำไมหรอเนี่ยเขาบอกว่าแกให้ลูกกินแฮมเบอร์เกอร์โดนด่าเต็มเลยพี่เก๋ตั้งใจจะให้มันตลกพอมันเป็นเรื่องใหญ่ที่เป็นเรื่องซีเรียสไปแล้วอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะตอบอะไรไปพี่เก๋ก็เชื่อว่าเขาคิดว่าเราน่าจะแก้ตัวละคนที่เขาไม่เข้าใจก็คือพี่เก๋เชื่อว่าเดี๋ยวเวลาค่ะมันจะพิสูจน์เองว่าแม่คนเนี้ย เลี้ยงลูกแบบไม่เป็นหรือเปล่าหรือว่าแบบไม่รักลูกหรออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะรู้เองจากกาลเวลาพี่เก๋ผ่านชีวิตเรื่องพวกนี้มาหลายครั้งแล้วแล้วพี่เก๋เชื่อว่าเวลาที่ผ่านมามันพิสูจน์ตัวพี่เก๋มาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะก็เคลียร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
อย่างกรณีคดีของพี่ไก่มีสุข
ครับผม
ก็ป้อนแฮมเบอร์เกอร์เป็นภาพหลุดออกมา
เขาบอกว่าไม่ได้เจตนาให้คนเข้าใจผิดนะฮะไม่ได้ว่ามีเจตนาให้น้องกินอะไรขนาดนั้น
ครับ
ตอนนี้ก็ปิดแฟนเพจไปที่เรียบร้อยนะฮะป้องกันการจะมีปัญหาต่อเนื่อง
อ๋อเป็นแฟนเพจของน้องเขาด้วยอ๋อโอเคโอเคก็ปิดไปก็ดีฮะ
น้องเขาใช่ปิดเลย นะครับ ถูกต้อง
ครับครับครับ
อ่ะอีกข่าวหนึ่งก็ข่าวของพี่สุย
ครับ
นะฮะก็แจ้งเลยว่าตอนนี้ก็ไม่ได้แย่งสามีใครนะฮะก็เคลียร์กันไปเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
นะฮะสำหรับสองข่าวนี้แต่ตอนนี้ครับ
อะไร
ถึงเวลาต้องตรวจแผงหน่อยฮะ
โอ้โหไอ้นี่คึกคักขึ้นมาทันที <laughs> เวลาตรวจแผงเนี่ย
ใครมาหน้าสอนอเราบ้างนะ
เอาจัดการ
อ้าวมาแล้วสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวั
ับ
ครับอาร์ตดูแลไปเดี๋ยวขอเป็นคนเบื้องหลังอยู่ทางนี้
สดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
อ๋อ ค่ะ
โอ้โหมากับชุดขันชนะ
ค่ะค่ะ
เลือดเดินบ้างไหมหนู
เลือดเดินได้เหมือนเดิม
อ๋อโอเค
คือวันนี้ขออนุญาตตั้งใจโชว์หุ่นนิดนึงเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ครับ อ๋อ
ก็เลยอยากจะมาบอกต่อกันสักนิดนึงว่าสำหรับวันนี้ใครกลุ้มใจใครเครียดอยู่ว่าเอ้ย
ครับ
ฉันอ้วนกรรมพันธุ์นะฉันอ้วนโยโย่ยามานะฉันอ้วนคุณแม่หลังคลอดนะ
ครับ
ฟังไว้เลยฟังไว้เลย
ฉันอ้วนจากการกินจุกกินจิกนะฉันอ้วนจากทุกสาเหตุมานะไม่เป็นไรค่ะวันนี้ถ้าเราเลือกปฏิบัติตัวเองอย่างถูกวิธีเราก็ผอมได้หุ่นนี้ได้
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้มิ้นสมัยก่อนนะน้ำหนัก สูงที่สุดอยู่ที่62กิโล
โอ้เหรอ
ตอนนี้อยู่ที่47กิโล
ครับ
นะคะพยายามเล่นฟิตเนส
อุ้ยนี่คนเดียวกันเหรอ
ก้นบานตะไทยใหญ่มากค่ะพี่ค่ะ
<laughs> คนจะไทยใหญ่มาก
พี่ลองดูหนูใส่ disco pants ไม่ได้นะคือวันนี้เราใส่ disco pants ให้เห็นว่ารูปร่างเราเปลี่ยนไปจากในรูปและตอนนี้
ใช่ฮะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้อยากจะมาบอกเคล็ดลับดีๆว่าอย่าท้อกับ
ครับ
อ๋อ
การลดน้ำหนักตัวเอง
อืม
จริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าการควบคุมอาหารนะคะผักผลไม้ออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ครับ
ของปิ้งของย่างของมันของทอดเราคว หลีกเลี่ยงอันนี้เราทราบแต่บางท่านอาจจะทำไม่ได้
ครับ
ด้วยเวลาอันจำกัดนะคะเร่งรีบหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบว่าอาจจะไม่มีเวลาที่จะไปควบคุมอาหารขนาดนั้น
ครับผม
ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีถ้าทำได้แต่หลายคนก็ทำไม่ได้
อ่า
นะคะดื่มน้ำพักผ่อนไม่เพียงพอก็ทำไม่ได้ติดเกมกันไปอะไรว่ากันไป
อ๋อนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามีตัวเลือกที่ดีกว่าไหมคะถ้าเราเพียงแค่สวมใส่ชุดเนี้ย
ครับ
อ๋อเหรอ
คือชุดเรอีจิน Slimming นะ
อ๋ อ
สวมใส่ปุ๊บสามารถเก็บสัดส่วนส่วนเกินตัวเสื้อ 12 จุดทันที
โอ้โห
12 จุด
ตัวกางเกง 12 จุดทันที
โอ้
และสามารถทำให้คุณขยับไซส์ทันทีเมื่อใส่ตั้งแต่ครั้งแรก
ครับ
และใส่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆผอมอย่างถาวร
โอ
โทษนะฮะมีคำถามครับ
ค้รับผม
ว่า
แว่
12 จุด
ค่ะ
ผมนับยังไงก็เกินนะเนี่ยหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ว้ายอันนี้เขาเรียกว่าเม็ด dot กับพี่
อ๋อไม่เกี่ยวกับจุดฮะ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับจุดตรงนี้
อ๋อโทษครับ
ครับ
นะคะไม่เกี่ยวกันนะคะแต่ว่าจุดนี้หมายถึงว่าตัวเสื้
โทษครับ ครับ
อ๋อ
อเก็บตรงไหนบ้าง
ตรงไหนบ้าง
ช้อนให้หน้าอกของเราเป็นรูปเป็นร่าง
โอ
โอ้โห
อันดับแรกเลยเพราะว่าเนื้อผ้าเขาไม่เหมือนใคร
้
ครับ
อันดับที่2คือทำให้หน้าท้องเราแบนราบ
ครับ
เออ
เอวเราเป็นรูป
ผม
S curve
ครับ
แผ่น
โอ้
อ๋อ S curve
หลังเราใช่แผ่นหลังเราตั้งตรง
ครับ
แล้วก็บริเวณช่วงหนอกนะคะหรือว่าปีกหลังเนี่ยทำให้มันแบบว่าไม่มีไขมัน
ช่วงหนอก
โอ้
ช่วงก้นเก็บก้นให้เป็นก้น้
โอ
นะคะ
ครับ
ช่วงหน้าท้องปีกทุกสัดส่วนเก็บทุกสัดส่วนทั้งหมดเสื้อ
โอ
12 จุดกางเกง
้
12 จุดทั้งหมด 24 จุด
โอ้โห
อ๋ออันนี้ก็คือชิ้นอันนี้เป็นกางเกงเฉพาะกางเกงแล้วก็มีเสื้อ
เป็นกางเกง
เสื้อต่าง
อันนี้ใส่
แบบนี้
หาก
เสื้อแล้วดูนะคะว่าถ้าคุณใส่เป็นประจำสม่ำเสมอ
จ้าจ้า
มันจะใส่แล้วหลวมแบบนี้อย่างนี้เลย
อ๋อเหรอฮะ
อันนี้คือเล็กเล็กมากเล็กคือตัวเราเล็กลงจนข้างในเนี่ยมันหลวมแล้ว
อ๋อ
ครับ
แต่ว่ามิ้นใช่
เดี๋ยวอาร์ตดูเนื้อผ้าเหรอ
ครับครับ
ฮะ
ดูน้ำผ้าดูน้ำผ้าผ้าดี
พี่อาดูได้ค่ะไม่เป็นไรหนูไม่ถือ
เออ
เฮ้ย
อย่าเล่นกับไฟหนู
อ๋ออย่าเล่นกับไฟใช่ไหมคะเดี๋ยวเมียมานะ
อย่าเล่นกับไฟ
ครับครับครับ
คะอันนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่อยากจะหุ่นดีรูปร่างดีเนี่ยชุดนี้ช่วยได้ก็คือว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขาเป็นเนื้อผ้านำเข้าจากประเทศอิตาลีค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นผ้าสแปนเด็กนะคะ 20% ช่วยในเรื่องความยืดหยุ่นกับพี่ค่ะ
อ๋อ
ครับครับ
นะคะ
ยืดมากเลยนะฮะยืดมากครับยืดมาก
ค่ะใช่ใช่แล้วก็ช่วยในเรื่องของนะคะผ้าไนลอนแท้ 80% คืออันนี้คือคนที่ใส่ครั้งแรกคุณใส่ครั้งแรกเนี่ยใครใส่เสื้อผ้าไซส์ XL อยู่พอใส่เรจิน Slimming เข้าไปปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่าตัวเนี่ยเล็กลงทันที
โทษนะครับ
ใส่ปุ๊บเล็กเลยนะ
เล็กเลยทันทีขยับทันที1ไซส์ค่ะ
อ๋อ
จากคนใส่เสื้อผ้า XL จะเป็นไซส์ L เลย
ภาพซ้ายนี่คือรูปอะไรฮะ
อันนี้คือมนุษย์ธรรมดา
เดี๋ยว
อ๋อเหรอฮะ
น้องก็มาในรายการด้วยนะคะเสื้อแดงคนนั้นนะคะใช่คนนั้นนะคะมาด้วยค่ะพี่
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะเหรอฮะโอ้ ครับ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 
ทีนี้เนี่ยดูนะคะว่าใครที่รูดซิปตัวเองไม่ขึ้นพอใส่
โอ้
ฮะ
เรจิน Slimming เข้าไปปุ๊บคุณรูดซิปขึ้นตั้งแต่ครั้งแรก
ไอพวกที่เวลาลูดแล้วต้องกระโดดอ่ะ
กระโดดด้วย
ไอ้ฮึบ
ฟิตมากฟิตมาก
ตีลังกาผาดโผนเรา drop 2รอบรูด
ครับ
ครับ
ซิปไม่ขึ้นแต่ถ้าคุณใส่ชุดนี้ปุ๊บรูดซิปขึ้นทันทีนะคะและใส่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆผอมถาวรเพราะชุดนี้นะคะเขาจะมีเม็ด
โอ้ดีจัง
dot ที่เมื่อกี้เรางงกันว่าเอ๊ะเม็ด dot มันมี
คือ
เม็ดดอทไอ้
หน้าที่อะไร
อะไร
จุด
ใช่ไหม
นี้คืออะไรฮะ
เม็ด dot ตัวนี้ทำมาจากผงอัญมณีชนิดหนึ่งชื่อว่าทัวมาลีนพลอยสีชมพูค่ะ
ครับ
มันทำหน้าที่ในการถักทอลงไปในเส้นด้ายร่างกายคนเราคายความร้อนตลอดเวลา
อ๋อ
ใช่
เมื่อร่างกายเราคายความร้อนเสร็จปุ๊บความร้อนจะถูกดูดกลับมาที่เม็ด dot ตรงนี้
ครับ
นะคะความร้อนจะ burn ไขมันของเราลึกทะลุทะลวงลงไป 3-6 นิ้วหรือ 14 ไมโครเมตร
โอ
นะคะเพราะฉะนั้นพวกเซลลูไลท์ผิวเปลือกส้มอ้วนกรรมพันธุ์อ้วนโยโย่ยาอ้วนคุณแม่หลังคลอดเอาออกหมดเลย
้ โอ้โห
และตัวเนื้อผ้านะคะเราจะเห็นว่าจะมีเปลือกของถั่วแมคคาเดเมียเหมือนในรูปนะคะคือเปลือกของถั่วแมคคาเดเมียเนี่ยนะคะเอาไปเผาจนกลายเป็นผงอิเล็กตรอนแล้วถักทอลงไปในทุกอนูที่เป็นเส้นด้าย
โอ้ ครับ โอ้โห
คือ1มันจะช่วย burn ไขมันอีกหนึ่งรอบ
ครับผม
ครับ
ดูดซับกลิ่นเหงื่อของเราตลอดเวลาแล้วก็ดีท็อกของเสียออกจากร่างกายของ เราเพราะฉะนั้นชุดนี้ใส่ปุ๊บ1ผอมเลยตั้งแต่ครั้งแรกใส่
อ๋อ อ่า
ครับ
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆผอมอย่างถาวร
ครับ
ทำให้ดีท็อกผิวของเราจะดีด้วยแล้วก็ทำให้เลือดลมของเราไหลเวียนดี
อืม อืม
แล้วจะบอกเลยว่าถ้านี่อันนี้เป็นเคสของคุณแม่หลังคลอด
ฮะ
อ๋อดีเลยอ่ะ
นะคะ คุณแม่ท่านนี้ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยเพราะว่าดูแลลูกเลี้ยงลูกด้วยตัวเองนะคะ
อ่า ครับ
ใช้เวลาใส่ชุดนี้ประมาณ2เดือนลงไป15กิโลค่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
แล้วดูผู้หญิงอีกคนนึงค่ะผู้หญิงอีกคนยังไม่มีลูกแต่ใส่ชุดนี้ไปเรื่อยๆๆปรากฏว่านางมีลายบริเวณกล้ามเนื้อค่ะ
เนี่ยซิกแพคขึ้นแล้วนะ
ครับผม
เป็นซิกแพคขึ้นมาเป็นลายแบบเห็นได้ชัดคือใส่นั่งเนี่ยคือใส่นั่งน่ะเหมือนใส่เดิน
ฮะ
อ๋อ
ใส่เดินเหมือนใส่วิ่งใส่วิ่งเหมือนวิ่ง4เท่าเพราะฉะนั้นใครใส่ชุดนี้แล้วออกกำลังกายหรือทำงานบ้านจะ
โอ้โห
burn ไขมันตลอดเวลา
โอ
โอ้
เนี่ยค่ะ
้
แล้วใส่แล้วเนี่ยมันอยู่กับเรามันอาบเหม็นเหงื่ออะไรบ้าง
ค่ะ
เออ
ไหม
คือชุดนี้นะอย่างที่บอกว่าเปลือกของถั่วแมคคาเดเมียมันจะระบายความร้อนแล้วก็จะช่วยดูดซับเหงื่อตลอดเวลา
อ๋อ ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเลยนะ
อ้าวอาร์ตลองดูซิมันก็มีไหม
มี
ไม่มีค่ะพี่
ลองดู
พี่ตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่
แม่เข้าเร็วเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยบอกแล้วเนี่ยอย่าไปเล่นกับไฟหนู
อย่าไปเล่นกับไฟด้วย
อันตราย
วันนี้มิ้นมีข่าวดีมาบอกถ้าอยากจะหุ่นดีหรืออยากให้คนพิสูจน์กลิ่นเนี่ยเขาได้ชื่นชมเราใช่ไหมคะ
ครับ เออ ครับครับ
วันนี้มิ้นให้10คนแรก
ครับ
10คนแรกชุดนี้ราคาไม่แพงไม่ถึงหมื่นนะคะราคาปกติอยู่ที่
โอ้
5,800 บาทเอง
ครับ
คุณใส่ต่อเนื่องติดต่อกัน1สัปดาห์ให้ครบ60ชั่วโมงถ้าไม่มีสัดส่วนส่วนใดลดลงเราคืนเงินให้ด้วยนะ
โอ้
วันนี้ 5,800 บาทคุณไม่ต้องซื้อมิ้นให้10คนแรกโทรเร็วโทรไวเอาไปแค่ 3,900 บาทค่ะ
โอ้โห
10สายแรกเท่านั้น
10 สายแรกโทรได้เลยที่1577หรือ 022903999 1577 หรือ 022903999 ให้แค่10คนแรกโอ้โห
ฮะ
เหลือแค่5สายทันที
โอ้โห
โอ้เหลือ 5สายแล้วเหรอ
ค่ะ
โอ้เร็วมากเร็วมาก
จะได้เช็คสายให้มิ้นด่วนเลยทันทีมิ้นให้แค่ 10คนแรกเท่านั้นนะคะที่จะได้จาก
โอ้โหรีบโทรรีบโทรรีบโทร ครับ
5,800 บาทได้ไปในราคาเพียงแค่ 3,900 ได้ทั้งเสื้อและทั้งกางเกงค่ะ
รีบโทรเลยที่
โอเค
แล้วรับประกันเลยนะพี่ถ้าเกิดใครใส่ครบ60ชั่วโมงภายใน1สัปดาห์เฮ้ยแขนไม่ลดขาไม่ลดหน้าท้อง
เวลา ฮะ
อ่า
ไม่ลดไม่มีสัดส่วนส่วนใดลดเลยอะเฮ้ยทำไงดีพี่โทรมาที่เบอร์เดิมค่ะ1577หรือ
เออ
022903999เราคืนเงินให้เลยทันที
โอ้โหรับประกันขนาดนี้
เหลือ3 สายสุดท้ายค่ะ
โอเค
อ้าว
3 สาย
3สายสุดท้ายค่ะ
เร็วฮะเร็วฮะ
3สายสุดท้ายที่คุณจะได้จาก 5,800 เหลือ 3,900 บาทค่ะ
โอ้โห
โอ
และจะหุ่นดี้แบบนี้
ดีมากนะฮะแล้วก็ไม่
ดีจัง
เลิศ
เหม็นจริงๆด้วย
ไม่เหม็นนะไม่เหม็นนะ
จะไม่เหม็นด้วย
ขอบคุณเสมากนะฮะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณเส ขอบคุณเสมากครับผม
โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณด้วยค่ะหนูก็หอมโอ้ย
เออน่ะ
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปชุดนี้ให้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
จะส่งไปให้เมียดูฮะ
เออ เดี๋ยว
เอาไปให้ใส่ดีกว่ากับพี่ง่ายดีกว่า
เออ ซื้อสักชุดให้เมียใส่หน่อย
ใช่ใช่ใช่แล้วบอกเลยนะคะว่าวันนี้ใครที่โทรเข้ามาทันนะคะเหลือแค่3สายสุดท้ายนะคะจาก
ครับ
5,800 บาทวันนี้เหลือเพียงแค่ 3,900 บาทมินย้ำเบอร์ให้นิดนึงค่ะที่
ครับ
1577 หรือ 022903999 การันตีถ้าใส่ครบ1สัปดาห์นะคะ60ชั่วโมงไม่ผอมไม่ลดลงคืนเงินเลยทันทีค่ะ
ครับผม ครับผมโอ้โหนี่ต้องขอบคุณมากถือว่า
ดีเลย
มาเยี่ยมแผงแล้วเจอของดีจริงๆ
ครับผม
นะฮะดีทั้งผลิตภัณฑ์ดีทั้งคนพูด
ครับ
ดีทุกอย่างเลย
แผงนี้หอม
แผงนี้ดี
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณมิ้น
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณมากคร
มากค่ะ
ครับคุณบินคร
ขอบคุณมากค่
ับ
ับ
ะขอบคุณค่ะ
โอเคตอนนี้ก็ตรวจแผงเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าข่าวบันเทิงยังรอกันอยู่นะครับกับสน.
แสนแสบ
สักครู่เดียวครับ
สน.แสนแสบ